ช้างที่มีงา
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้นะคะดิฉันนะคะวรรณาสารงามนะคะพาท่านผู้ชมนะคะมาพบกับบรรยากาศนะคะในการเลี้ยงอาหารช้างนะคะ
สามารถ
ซึ่งวันนี้มีคณะผู้ใจบุญนะคะได้มาบริจาคหญ้าอาหารช้างนะคะ เยอะแยะนะคะมากมายเลยนะคะ
ไม่นานออกจากวันพระแล้ว
ทั้งหมด 6 คันรถ6ล้อนะคะนี่ที่ท่านเห็นนะคะ
คงจะต้องมาถึง
ตอนนี้ก็มีช้างนะคะที่ได้มาร่วมในการ
ช้างที่ไม่มีงา
บุฟเฟ่ช้างในครั้งนี้นะคะ 50 กว่าเชือกได้นะคะ
ไม่สามารถจะหอมหญ้าได้
ที่วัดป่าอาเจียงนะคะ บรรยากาศก็ตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ท่านได้ชมบรรยากาศทั่วไปเลยนะคะ
มานั้นแหละ ก็โยมพ่อช้างก็สาธุเลยนะ สาธุกับโยมสุนทรด้วย
คนกินข้าวช้างกินหญ้าด้านล่างนี่
วันที่ 22 วันอังคารวันเกิดของท่านท่านจะมาเลี้ยงอาหารช้าง1,000 รถ
ด้วยเอ้า
เอาเตรียมช้างจะมอบดอกพวงมาลัย จะมอบพวงมาลัยตัวไหนก็ได้
สวัสดีค่ะพี่สายฟ้าวันนี้เห็นหญ้าเยอะๆแล้วก็ช้างเยอะมากไม่ทราบว่าได้มาจากทางไหนคะหญ้านี้
อ๋อ
คนดีคนมีน้ำใจ
พอดีวันนี้เขามีผู้มีจิตศรัทธาจาก
นะครับใจจาก คนเปิดอาชีพ
กรุงเทพแล้วก็สายบุญที่ ช่วงนี้เป็นช้างเขาตกงานนอกช่วงโควิดแล้ว
เราก็เลยจะเรียกเราก็เลยจะแม่พ่อแม่ก็
ช้างกลับมาอยู่ในชุมชนเราเยอะมากเลย ก็เราก็ได้ประชาสัมพันธ์ไปว่าช้างของเราไม่อาหารไม่เพียงพอก็เลยมีผู้ใจบุญเข้ามาทางเพจวัดป่าอาเจียง
พยายามที่ ดึง ตอบรับอ่อนที่สุดนะครับผมประทับใจผู้กำกับเจ้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรตะโก
จากผู้ที่มีจิตใจ
นะครับ
อยากช่วยเหลือช้าง ซึ่งอาหารวันนี้ถือว่าเยอะมากครับรถ
สถานีตำรวจตะโกครับก็ดูความสะดวกเป็นผู้ประสานงานดูแล
เห็นรถมาลงตั้งแต่เมื่อวานแล้วประมาณ 5-6 คันนะครับผม
มาเรียกความต้อนรับด้วยแหละนะและต้อนรับพระตะโกวันนี้
เป็นรถ เรียกว่ารถ6 ล้อใหญ่ฮะ ลงมามีทั้งหญ้ามีทั้งสับปะรดฮะ
นำคณะสายบุญนะครับที่เราเจ้าใน
มีทั้งสับปะรดมีทั้งหญ้าถือว่าเยอะวันนี้ช้างเราก็พร้อมแล้วหลายเชือกแล้ว
นะครับก็ถือไป เป็นกิจกรรมที่ดีนะครับเป็นกิจกรรมที่
วันนี้ช้างเราก็มาเตรียม รอรับอาหารแต่บางช้างบางเชือกก็กินไปเรื่อยเพราะว่าช้าง
เรียกว่า เป็นกิจกรรมที่น่ายินดีนะครับที่
ก็ต้องกินตลอดฮะ แต่ว่าผู้ที่มี
มีคนใจดีคนใจบุญนะครับนำคิดถึงช้างนะครับนำอาหารมาเลี้ยง
ผู้ใจบุญก็อีกไม่นานคงจะมาถึงแล้วครับผม วันนี้ก็วัดป่าเจียงก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับผู้ใจบุญที่
มาสะสมบาร
ได้ช่วยเหลืออาหารช้างเพราะว่าช้างช่วงนี้ก็ถือว่าขาดแคลนเรื่องอาหารมากๆครับ
มีกับวัดป่าเจียงนะครับมาสะสมบุญบารมีกับหลวงพ่อ
ที่นี่วัดป่าเจียงนะครับ จังหวัดสุรินทร์ใครที่มีจิต
สะสมบารมีกับช้างนะครับ
ใจที่อยากช่วยเหลืออาหารช้างก็ติดต่อมาได้นะครับที่
แต่ให้ช้าง เอามาตักบาตรช้างนี่แหละช้างก็คือพระสงฆ์นะครับ
วัดป่าอาเจียงครับผม ครับขอบคุณครับ
จำกัดนะครับก็จะเดินทางมาที่หลังนะครับแต่จะมีคณะมาก่อน
สายฟ้าเปาะจิเลย
ฉะนั้นพี่น้องที่มาท่องเที่ยววัดป่าเจียงเนาะนะครับพี่น้องก็
เออเปาะจิเลย โอเค
ช่วงนี้ก็เขามีกิจกรรมอะไรนะครับเด็ดเราลงตกช้างมากมายนะครับก็ จะมีคณะของเศรษฐีผู้ใจบุญนะครับ ซึ่งก็จะเดินทางมามอบ เขาเรียกว่ามอบอาหารช้างนะครับให้กับช้าง แต่พี่น้องก็ถ้าไม่ด่วนเนาะอยากให้อยู่ร่วมกิจกรรมถ่ายรูป อนุโมทนาร่วมกันเนอะจะเพิ่งกลับ แดดร่มลมตกแล้วนะครับแล้วก็มาดูกันว่าโอ้ช้างกิน อาหารหญ้าเป็นยังไงนะครับเขามีระเบียบวินัยอย่างไร ก็ถือว่าวันนี้นะครับเราก็มาในวัดป่าเจียงแล้วเราก็ อยากจะดูก็เห็นพี่น้องเดินทางมาที่วัดป่าเจียงมาถึงหลอดปุ๊บปุ๊บกระดาษทั้งสองพาลูกหลานขึ้นมาไหว้พระคือคนนะครับเดินทางมา เข้ามาบริเวณวัดแล้วนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งอะไรเป็นคณะ
เอาละค่ะตอนนี้พลายขวัญเมืองกับพลายทองคำนะคะ
เบรกก่อนเบรกก่อนตัวอย่างไม่ดีเลย
ก็ได้ถือป้ายนะคะ
ตัวอย่างที่ไม่ดีเลย
รอต้อนรับนะคะคณะนะคะของดร.
เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเลยลูกหลาน
สิริทัพนะคะ โรจนพฤกษ์นะคะ
ก็ รอให้
ดร.นิวัฒน์แจ้งอริยวงศ์นะคะและคณะ
ช้างได้กินก่อน ก็ไม่หวงหรอก
ที่มีความเมตตาในการเลี้ยงอาหารช้างในครั้งนี้นะคะ
เดี๋ยวก็จะมาท่าน ย่าให้ท่าน ทางคณะเชิญท่านที่ห้องน้ำ แล้วก็ ท่านเชิญท่านเข้าห้องน้ำก่อนแล้วค่อย
วันนี้ช้างนะคะมาที่มาร่วมในวันนี้นะคะน่าจะประมาณ
จะมานั่งช้างรอหมู่คณะก่อนก็ได้
50 กว่าเชือกได้นะคะ ที่มา
อัธยาศัย
กินอาหารช้างนะคะ ที่มีคณะผู้ใจบุญที่เขามาบริจาคนะคะ วันนี้
ก็กินไปเป็นไรหรอกเดี๋ยว
นี่ก็
กินข้าว
สายฟ้านะคะสายฟ้านะคะเป็นช้างแสดงนะคะช้างแสดงที่อยู่ในศูนย์คชศึกษานะคะ
สักหน่อยหนึ่ง ตัวไหนช้างไหนที่มันเข้าหูอะไรก็เอาไว้ข้างนอกแล้วก็ เอาหญ้าออกไปให้ข้างนอกก็ได้
เนี่ยสวยงามมากๆเลยนะคะ กินเลยนะคะ เต็มที่เลยนะคะ วันนี้ช้างอิ่มนะคะหญ้าเต็มไปหมดเลยนะคะ เอาเต็มที่เลยนะคะ ช้างทุกเชือกนะคะ เราไม่ได้เน้นนะคะ ว่าช้างตกงานไม่ตกงานนะคะ มาได้หมดเลยนะคะ ช้างเชือกไหนที่มาไม่ได้นะคะ พอบุฟเฟ่ช้างเสร็จแล้วก็สามารถที่จะมารับเอาหญ้าตรงนี้ได้นะคะ แบ่งกันได้เลยนะคะ คนละมัด2มัดนะคะ แบ่งปันกันไปนะคะ ตรงนี้
ก็ย้ายอาหารให้มันกว้างวงกว้างก็ได้ ช้างไหนมีงาก็หอบออกข้างนอกกินข้างนอกก็ได้
ตอนนี้นะคะนักท่อง ทีมงานนะคะ คณะผู้ใจบุญนะคะ ที่มาบริจาคอาหารช้างนะคะ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ พอเดินทางมาถึงตอนนี้ทุกคนก็อยากจะถ่ายรูปกับช้างนะคะ ช้างที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นช้างพลายมงคลนะคะนี่ พลายมงคลเป็นช้างแสนรู้นะคะ ที่อยู่ในวัดป่าอาเจียงนะคะ เชือกนี้จะเป็นช้างที่ออกข่าวบ่อยๆนะคะ ที่ว่าเป็นช้างกราบพระนะคะ ก็จะเป็นพลายมงคลเชือกนี้เลยนะคะ ที่ท่านเห็นนะตอนนี้ สวยงามมากเลยนะคะ
นี่
ชูง่วงบนสูงบนสูง
เขารู้จักสะบัด ที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะคะนี่คือบรรยากาศนะคะช้างนะคะที่กินอาหารนะคะซึ่งวันนี้มีผู้ใจบุญนะคะที่มาบริจาคอาหารช้างนะคะเป็นหญ้าแล้วก็เป็นสับปะรดนะคะ6คันรถ6ล้อนะคะวันนี้บรรยากาศในวันนี้นะคะน่ารักมากๆนะคะช้างแต่ละเชือกนะคะเป็นช้างที่แสนรู้นะคะช้างแต่ละเชือกสังเกตนะคะท่านสังเกตเห็นที่ช้างเขากินแล้วนะคะช้างเขาจะ คือเราไม่ต้องใช้คนนะคะไม่ต้องใช้คนในการอุ้มหญ้านะคะใช้ช้างในการ งัดจับออกมาเลยนะคะเดี๋ยวเราจะให้ท่านได้ชมบรรยากาศนะคะ
พิพิธภัณฑ์ครูประกรรมช้างก็จะมาขึ้นที่นี่ทั้งหมดให้เสร็จภายใน64โดยประมาณโดยช่างก็กะประมาณได้ว่าราคาก่อสร้างทั้งหมดอยู่ประมาณ5 ล้าน 5 ล้านแต่ก็ไม่รู้จะ5 ล้านมาจากไหน เขาไม่รู้เรื่อง
แอร์ดันๆเลย แอร์ดันๆเลย เออ
โอ้ยแม่เอ้ย ทำเหลือยิงโจยเองโกยแอบโลโกยเอง เลือยิงแอบโลโกยเอง เนี่ยยิงแล้วนั่นเองทำบ้ายิง
พอแล้วเฮ้ย
เนาะให้ไปทางอะไรเอรถจอดเนาะไอ้บุญแล้วเนี่ยแบบเลอะตอนรถว่า ไอ้เลอะยิงกลอยก้อยมองขึ้นแม่แน่แน่เลอะยิงแล้วแน่แน่ ตัวจะไป เลอะยิงโกยส่ง ไอ้ลือ
นะ
บุญท้าย
น้องแม่อาเจียมดูเอฟซีอาเจียม
แน่ถ่ายรูปมาเตียง แน่
โอ้ยเลยเหลือคุยนึกไหม
ไอ้เลอะยิงโกยส่ง เลอะยิงโกยส่ง นึกว่าลือน่ารักเลย
เนี่ยนะคอยเนี่ยตาไก่ ไอ้โบคนนี้เนี่ยให้แม่อาเจียนแม่
ครับจุกะเร็วจุกะ
เสียงไม่มีหรอ
เสียงด้วย
โอ้ น่ารักมากเลยนะคะ พลายวรมันนะคะ เคยขึ้นแล้วนะคะ พลายวรมัน น่ารักมากๆ สังเกตดีๆนะคะ พลายวรมันนี่เขา
วันนี้ไม่ได้ขับไปยังไม่โฆษณาครับ
เป็นช้างเผือก เกือบจะช้างเผือกก็ว่าได้นะ เพราะว่าในตัวเขาเผือกเยอะนะคะนี่ มีเผือก ข้างบนแล้วก็ตรงงวงนะคะ สังเกตงวงนะคะ งวงเขาก็เผือกตรงเท้าเขานะคะ เท้าเขาก็เผือกเยอะนะคะ
ถ้ารู้อย่างนี้จะขัดมาให้อย่างมากเลยแหละวันนี้ไม่ได้ขัดได้ยินข่าวว่ามีงานที่วัดก็เลยมาครับ มาช่วยหลวงตาหลวงพ่อครับ
ได้ข่าวว่าที่วัดป่าอาเจียงมีการแจกหญ้าเนาะ
มีการแจกยาก็เลยรีบมาไม่ได้ตั้งตัวและไม่ได้ขัดไม่ได้อะไรเลยครับไม่ได้อาบน้ำมาเลย
นี่เขาสวยแล้วเขาสวยแล้วค่ะ หล่อแล้วปาไปกินต่อไปกินต่อ
ครับมาจะไปกินอาหารต่อแล้ววันละมันแล้ว
สังเกตหางของเขานะคะ หางเขามีหางดอกด้วยนะคะ
รถหลังเป็นอีหยังมากจ้ะ
เป็นหญ้า มาหัวไซแล้วรถหญ้า รอเอาอีกอยู่
เป็นยังไงคะวันนี้
สนุกมากเลย
เหรอคะ
อาหารก็เยอะ
แล้วช้างมากี่เชือกคะที่มาวันนี้คะคุณพี่เอาช้างมากี่เชือกไม่เอาคุณพี่
ไม่รู้เหมือนกัน เอามาเชือกเดียวน้องฟ้ามาสายฟ้าคนเดียว
อ๋อเอาสายฟ้ามาเนาะเขาแสดงเสร็จพอดีเราก็เลยพามาเนาะ
ค่ะ จ้ะจ้ะ ช้างแสดงเสร็จก็เลยมานี่เลย
ช้างเขากินหญ้าเสร็จแล้วคุณพี่ได้หญ้าไหมคะได้หญ้ากับเขาไหมคะ
ได้ค่ะนี่กองนี้ค่ะ
อ๋อได้กองนี้เนาะอันนี้ก็เขากินวันหนึ่งอิ่มไหมคะนี่
ไม่อิ่มหรอกค่ะ
ได้น่าจะเป็นประมาณ2เวลาไหมคะนี่เนาะ
ได้เย็นนี้ได้เย็นนี้พรุ่งนี้เช้าไม่ได้
อ๋อ
ได้เย็นนี้แหละ
นี่กองประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมเขาได้แค่
คืนเดียว
คืนเดียวนะคะคืนเดียวก็หมดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นช้างนะคะทานกินอาหารนะคะวันหนึ่งกินเยอะมากเลยนะคะ
น้องฟ้า4 ตันก็400 กิโล
400 กิโลต่อวัน
ค่ะ
โอ้โห สายฟ้ากินเยอะนะคะ ท่านใดที่อยากจะบริจาคอาหารช้างนะคะ มาติดต่อได้กับคุณพี่ได้นะคะ
ค่ะ มาติดต่อน้องสายฟ้าในช่องพังสายฟ้า
เนี่ย
Elephant ค่ะ
นี่เห็นไหมคะ ช้างแต่ละเชือกเดี๋ยวนี้เขามีช่องของเขานะคะ เข้าไปชมเข้าไปดูได้นะคะ
ค่ะ
สนใจแบบไหนยังไงอยากจะบริจาคอาหารช้างก็ประสานกับเจ้าของช้างได้เลยนะคะ
ค่ะ
นี่
ค่ะ
พังสายฟ้านะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ช่องพังสายฟ้าค่ะ นะคะวันนี้บรรยากาศนะคะก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะ เสร็จสิ้นไปด้วยดีนะคะสำหรับการเลี้ยงอาหารช้างในวันนี้นะคะ ท่านใดที่ชอบคลิปวิดีโอนะคะที่วนาทำนะคะ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากเรานะคะ